สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านบทสนทนาเบาๆ ว่าด้วยธรรมะ ปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่เป็นจริง เหมือนใบไม้ในกำมือที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากป่าใหญ่ แต่ถ้าพิจารณาให้ดี ก็อาจพาเราไปสู่ความเข้าใจทั้งป่าได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ Subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ ที่จะพาคุณเดินทางภายในอย่างสงบและตื่นรู้ไปด้วยกันครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาคุยกันเรื่องคำถามที่ทุกคนเคยสงสัย ไม่ว่าศาสนาไหน วัฒนธรรมไหนคำถามเดียวกันนี้วนเวียนอยู่ในใจเรามาตลอด ตายแล้วไปไหน บางคนบอกว่า ตายแล้วก็จบ บางคนบอกว่า ตายแล้วเกิดใหม่ บางคนบอกว่า ไปสวรรค์หรือนรก แล้วพระพุทธเจ้าท่านตอบคำถามนี้ว่าอย่างไร เรื่องของปายาสิ สมัยพุทธกาลมีเจ้าเมืองโกสัมพีชื่อปายาสิ เป็นคนรวย มีอำนาจ ฉลาดแบบโลกโลก และไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เขาบอกว่า ถ้ามันมีจริงทำไมไม่มีใครกลับมาบอก เขามั่นใจมากว่าตายแล้วศูนย์ วันหนึ่งเขาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วถามตรงๆว่า ถ้าสวรรค์มีจริง ทำไมคนดีไม่กลับมาบอก ถ้านรกมีจริง ทำไมคนชั่วไม่กลับมาบอก เขาเชื่อว่าการที่ไม่มีใครกลับมา แปลว่ามันไม่มีอะไร พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้โต้แย้งด้วยการเถียง แต่เล่าเรื่องเปรียบเทียบให้ฟังสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง คนตกบ่ออุจจาระ พระพุทธเจ้าบอกว่า ปายาสิ ลองนึกถึงคนที่ตกลงไปในบ่ออุจจาระ เหม็นเน่า เละไปทั้งตัว พอเขาคลานขึ้นมาได้ ล้างตัวสะอาด หอมสดชื่น เธอคิดว่าเขาอยากจะกระโดดกลับลงไปในบ่อนั้นอีกหรือไม่ ปายาสิฟังแล้วเงียบ ก็จริง ใครจะกลับไป ท่านบอกว่าคนดีที่ได้ไปสวรรค์ก็เหมือนกัน ชีวิตนี้สำหรับเขามันเหมือนบ่อเน่า เต็มไปด้วยทุกข์ วุ่นวาย พอเขาได้ไปอยู่ที่สงบ สะอาด เขาไม่อยากกลับมาบอกหรอก เขาสงบอยู่แล้ว เรื่องที่สอง นักโทษกับคนชั่ว ปายาสิถามต่อว่า แล้วคนชั่วที่ไปนรกทำไมไม่กลับมาบอก พระพุทธเจ้าตอบว่า เหมือนนักโทษที่กำลังจะถูกประหาร เขาขอผู้คุมว่า ขอเวลากลับไปบอกญาติก่อน ผู้คุมจะปล่อยไหม คำตอบชัดเจน ไม่ เขาไม่มีสิทธิ์กลับมา นรกก็เหมือนกัน มันมีกฎของมัน คนชั่วต้องอยู่ในผลของกรรมของตน ถ้าเรามองลึกๆ จะเห็นว่าคำตอบทั้งสองเรื่องมีประเด็นซ่อนอยู่ สาม ข้อ หนึ่ง สวรรค์และนรกมีอยู่ในตัวเรา พระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นว่าเป็นสถานที่ลอยๆ แต่เป็นสภาวะของจิต คนที่ทำดี จิตสงบ ย่อมพบความสุข เหมือนขึ้นจากบ่อเน่าแล้วไปอยู่ในสวนดอกไม้ เขาไม่อยากกลับไปเล่าเรื่องบ่อเน่าอีก คนที่ทำชั่ว จิตเต็มไปด้วยทุกข์ เหมือนนักโทษที่กำลังจะถูกขังไม่มีสิทธิ์ออกมาบอกใคร พอเราเข้าใจอย่างนี้ จะเริ่มมองชีวิตปัจจุบันว่า เรากำลังอยู่ในบ่อเน่าแล้วหรือเปล่า เราใช้ชีวิตไปวันๆ ท่ามกลางความวุ่นวาย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าตายไปแล้วได้ไปอยู่ที่สงบกว่า ทำไมเราจะไม่อยากไป และนรกคือผลของกรรม นรกในคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่คือผลจากการกระทำของเรา เราเลือกไม่ได้ว่าจะกลับมาหรือไม่ เหมือนนักโทษที่ต้องชดใช้โทษจนหมด หลังจากได้ยินคำตอบนี้ ปายาสิเงียบไป แล้วกลับไปเริ่มทำดี ให้ทาน รักษาศีล ช่วยเหลือคนอื่น เพราะเขาคิดว่า ถ้ามันมีต่อจริงๆ ก็ขอให้ได้ไปดีๆ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ ก็ไม่เสียอะไรอยู่ดี นี่แหละครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เห็น ไม่ต้องมัวเถียงว่ามีหรือไม่มี แค่ทำให้ดีในวันนี้พอ ตัวอย่างชีวิตจริง ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งมั่นใจมากว่าตายแล้วจบ ก็เลยใช้ชีวิตแบบไม่สนใจใคร กินเหล้า เที่ยว ด่าคนไปเรื่อย พอวันหนึ่งเขาป่วยหนัก เขาบอกกับผมว่า ถ้ามันมีจริงนะ ฉันคงซวยแน่เลย แล้วเขาก็เริ่มสวดมนต์ ทำบุญ รักษาศีล ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ใจสงบ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่บอกตรงๆ นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมพระองค์ไม่พูดตรงๆเลยว่า สวรรค์มีนะ นรกมีนะ เพราะท่านรู้ว่าถ้าบอกแบบนั้นเราจะกลัว แล้วทำดีเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะเข้าใจ พระพุทธเจ้าจึงให้คิดเอง ให้ดูที่ใจ ให้ลองพิจารณาเอง ให้เข้าใจเองว่าความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่เถียง แต่อยู่ที่การทำดี ทำใจให้สงบ วิธีฝึกมองตายแบบใหม่ หนึ่ง ฝึกถามตัวเอง ถ้าวันนี้ตาย เราพร้อมหรือยัง สอง ฝึกทำดี ให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิ เพราะถ้ามันมีจริง เราก็พร้อม ถ้าไม่มีจริง เราก็ไม่เสียอะไร สาม ฝึกดูจิต เวลาโกรธ โลภ หลง ลองถามตัวเองว่า ถ้าตายตอนนี้ เราจะเอาความโกรธ โลภ หลงไปด้วยไหม คำถามตายแล้วไปไหน อาจไม่สำคัญเท่ากับคำถาม ถ้าตายแล้ว เราจะเหลืออะไรไว้ข้างหลัง ชีวิตมันไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แต่เรารู้ได้แน่ ๆว่า สิ่งที่เราทำวันนี้มันจะส่งผลไปข้างหน้า ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ลองใช้เวลานิ่ง ๆ สัก ห้า นาทีหลังจบตอน แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราทำอะไรดีพอแล้วหรือยัง ถ้ายังเริ่มทำได้แล้ว เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ ทางสายกลางของพระพุทธเจ้า